สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มีวิธีการเช็คโปรโมชั่นปัจจุบันในซิม dtac ของตัวเองมาฝากกันนะคะ รายละเอียดจะเป็นยังไงตามมาดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเข้าไปที่เมนูโทรศัพท์ของเรานะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ อ่า ต่อมานะคะ ให้กดไปที่ดอกจัน หนึ่งศูนย์สาม ดอกจัน แล้วกดแปดนะคะ แปด สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะคะ รอสักครู่นะคะ อ่า ตอนนี้ระบบกำลังดำเนินการนะคะ รอการเช็คโปรโมชั่นนะคะ ทาง เอส เอ็ม เอส นะคะ กดปิดทิ้งนะคะ อ่า อันนี้นะคะ มาแล้วนะคะ เอส เอ็ม เอส กดเข้าไปเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะบอกนะคะว่าเรานะคะใช้โปรโมชั่นปัจจุบันเป็นอะไรอยู่นะคะ ก็จะมี อ่า โปรโมชั่นโทรทุกเครือข่าย เก้าสิบเก้า ตังค์นะคะ แพ็คเสริมก็คือเน็ตไม่อั้น หกสิบ กิกนะคะ รายละเอียดก็จะเป็นตามนี้เลยนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นวิธีการเช็คโปรโมชั่นปัจจุบันของเราง่ายๆ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ